ละครชีวิตรักนางสาวทัดดาวตอนที่ 4จากความเดิมตอนที่แล้วทัดดาวน้อยใจ ที่รู้มาว่าปีเตอร์มีแฟนแล้วและเขาก็รักแฟนมากจนกลายเป็นคนเย็นชาไร้หัวใจ เธอจึงบังคับเขาไปกางเต็นท์ด้วยกันตั้งใจจะจีบปีเตอร์ตามคำแนะนำของวิว อากาศดีจังเลยเนาะปีเตอร์ดูสิรู้แบบนี้มากางเต็นท์กันตั้งนานแล้วล่ะ ครับ เย็นดี เย็นที่ไหนเขาเรียกว่าหนาว ครับหนาวก็หนาวผมดีใจนะที่เห็นคุณหนูมีความสุขดีกว่านั่งซึมเหมือน 2-3 วันที่ผ่านมาเยอะเลย ก็แล้วทำไมไม่ยิ้มล่ะหน้าบึ้งอยู่ได้ไหนบอกว่าดีใจที่เห็นฉันมีความสุขไง ผมไม่สบายใจนี่ครับที่เรามากันสองคนแบบนี้อย่างน้อยควรจะมีไอ้เจมมาด้วย ผมกลัวว่าคุณหนูจะเสียหายผมเป็นบอดี้การ์ดคุณหนูเป็นเจ้านาย อย่าเรียกเจ้านายได้ไหมอ่ะห่างเหินจริงๆเลยฟังแล้วรู้สึกแก่ แล้วจะให้เรียกอะไรล่ะครับ เรียกคุณหนูทัดดาวก็แล้วกัน คุณหนูทัดดาวโอ๊ยฟังแล้วขัดหูเรียกทัดดาวเฉยๆก็พอเข้าใจไหมคะพี่ปีเตอร์ หญิงสาวบอกแล้วเดินไปนั่งย่างไส้กรอก ปีเตอร์เองก็เดินมาย่างตามเขาหน้าแดงเพราะหญิงสาวเรียกเขาว่าพี่เป็นครั้งแรก เป็นอะไรหน้าแดงแจ๊ดเลยร้อนเหรอดับไฟไหม ไม่ครับคุณหนูไม่ร้อนหรอก ไม่ร้อนนี่ยังไงหน้าแดงแป๊ดเลยหรือว่า อะไรครับ หรือว่าพี่ปีเตอร์เขินฉัน แน่เขินแน่ๆเลยใช่ไหมเวลาเขินน่ารักจัง <laughs> น่ารักเหรอครับ ขอบคุณครับคุณหนู <laughs> เวลาพี่ปีเตอร์เขินน่ะน่ารักมากเลยรู้ไหมเขินบ่อยๆนะทัดดาวชอบ ทางด้านไบรอันเอเวอร์ตันกลับจากอิตาลีแล้วหาลูกสาวไม่เจอพอรู้จากภรรยาว่าลูกสาวไปตั้งแคมป์คนเดียวมีปีเตอร์ตามไปแค่คนเดียวเจมไม่ได้ไปด้วยก็รู้สึกไม่พอใจถึงขั้นเดินไปต่อว่าภรรยา สมิดาเธอปล่อยให้ลูกสาวเราไปกับไอ้ปีเตอร์สองคนได้ยังไงฮะ ก็คุณบอกเองว่าปีเตอร์ไร้หัวใจ เขาไม่ได้คิดอะไรกับลูกสาวเราหรอกค่ะ ใจเย็นๆ ที่เมื่อก่อน ลูกสาวเราก็ไปกับปีเตอร์สองคนกันบ่อยๆ แต่มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ตอนนี้ลูกสาวเราเป็นสาวแล้วนะ แล้วก็สวยมากด้วย ไอ้ปีเตอร์มันอาจจะเผลอคิดอะไรกับลูกสาวเราก็ได้ คุณคะ ลูกโตแล้วนะ เรียนจบมหาวิทยาลัยแล้ว อายุ20กว่าแล้ว คนอื่นๆเขาแต่งงานมีลูกกันหมดแล้วนะคะ ปล่อยทัดดาวบ้างเถอะ ไม่เห็นเหรอว่าลูกเรานั่งซึมมาตั้ง 2-3 วันแล้วน่ะ ก็ไอ้ปีเตอร์มันเป็นแค่บอดี้การ์ด เกิดมันชอบลูกเราขึ้นมาจะว่ายังไง หน้าตามันก็ยิ่งหล่อๆอยู่ด้วยอ่ะ เกิดลูกเราหวั่นไหวขึ้นมาไม่แย่เหรอ ถ้างั้นจะให้ทำยังไงล่ะคะ เปลี่ยนบอดี้การ์ดเลยไหม ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้ปีเตอร์มันเก่งที่สุด เอาเป็นว่าฉันจะหาผู้ชายดีๆ มาให้ยายทัดดาวเองก็แล้วกัน สมิดาได้ยินแล้วก็ไม่สบายใจ เพราะไม่อยากให้ทัดดาวถูกบังคับ เธอเป็นแม่ ทำไมจะไม่รู้ว่าทัดดาวคิดอะไรกับปีเตอร์ โอ้โห ไม่คิดเลยนะว่าพี่ปีเตอร์จะย่างไส้กรอกได้อร่อยขนาดนี้ มัสเมลโล่ด้วย นุ่มๆ หอมด้วยอ่ะ ผมดีใจที่คุณหนูกินได้ครับ พี่ปีเตอร์ เราไปดูดาวกันไหม วันนี้ดาวสวยๆ ดูสิ ดูทำไมล่ะครับคุณหนู ดาวมันก็อยู่ท้องฟ้าทุกวันอยู่แล้ว เดินมาเมื่อไหร่ก็เจอ โอ๊ย พี่ปีเตอร์ หัดโรแมนติกบ้างสิ ผู้หญิงชวนดูดาวนะ ดูดาวก็เพื่อความสุนทรี ก็ผมเห็นมันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว อยู่ที่บ้านคุณหนู ผมมายืนเฝ้าอยู่หน้าประตู หน้าระเบียง ผมก็เจอมันอยู่ทุกวัน คุณหนูอยากดูก็ดูเถอะ เฮ้อ ขี้เกียจพูดด้วยละ ทัดดาวหน้ายุ่ง มองดาวบนท้องฟ้า แล้วเห็นแสงสีเขียววาบผ่าน ลักษณะคล้ายๆจานบิน UFO ก็ตกใจ เฮ้ย พี่ปีเตอร์ ดูนั่นสิ UFO UFO จริงๆด้วยอะ โอ้โห คุณหนู มีที่ไหนเล่า นั่นดาว นั่นก็ดวงจันทร์ คุณหนูตาฝาดเล่า จริงๆนะพี่ปีเตอร์ ฉันเห็นจริงๆสาบานได้ ถ้างั้นเราเดินตามไปดูดินะ ฉันเห็นมันเข้าไปในป่า มันตกอยู่ในป่าจริงๆนะพี่ปีเตอร์ ไปดู UFO เนี่ยนะ มีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้คุณหนูอ่ะ ไปเถอะนะ ถ้าเกิดเจอว่ามันเป็น UFO จริงๆ เราสองคนดังไม่รู้เรื่องเลยนะ ไปเถอะ หญิงสาวรบเร้าให้ปีเตอร์พาเดินเข้าไปในป่า แต่เดินจนเหงื่อซกก็ไม่เจออะไรเลย กลับได้หรือยังคุณหนู ไม่มีอะไรสักอย่างแม้แต่เห็ดสักดอก กลับก็ได้ แต่เดินไม่ไหว ขี่หลังได้ไหม ผมว่าแล้วเชียวว่าคุณหนูจะต้องมามุกนี้ ให้ขี่ได้ไหมล่ะ มันก็ต้องได้อยู่แล้วล่ะครับ คุณหนูเป็นเจ้านายนี่ ปีเตอร์บ่นแต่ก็ยอมให้หญิงสาวขึ้นขี่บนหลังเขา ดีจังเลยเนาะ อยู่กับพี่ปีเตอร์ ฉันรู้สึกว่าฉันปลอดภัย ขอบคุณครับ วันหลังมากันอีกนะ ฉันมีความสุขที่สุดเลยรู้ไหมที่เราได้มาด้วยกัน ครับ ปีเตอร์ยังคงตอบสั้นๆ แต่ทัดดาวหัวใจเต้นแรง แนบใบหน้าไปกับหลังเขา มีความสุขจนไม่อยากให้ถึงวันพรุ่งนี้เลย ทางด้านปิงปองตามสืบจนรู้มาว่าปีเตอร์มาทำงานที่เกาะจาบ แต่ก็ต้องผิดหวังเมื่อได้รู้ว่าชายหนุ่มทำงานเป็นแค่บอดี้การ์ดของไรอันเท่านั้น เจมส์นี่ เจมส์ ปิงปองดีใจที่ได้เจอกับเจมส์ที่นี่จึงรีบสาวเท้าเข้าไปหา เจมส์ ปิงปองมาได้ยังไง มาทำไม ฉันมาหาปีเตอร์ เขาอยู่ไหน พาฉันไปหาเขาหน่อย มันไม่อยู่หรอก ไปกับแฟน ไปกับแฟน ปีเตอร์เขามีแฟนแล้วเหรอ ใช่สิ เธอคิดว่าไอ้ปีเตอร์มันจะโง่รอเธออยู่หรือไง ฮะ ปิงปอง มันก็ไม่แน่หรอก ปีเตอร์เขารักฉันมาก เขาอาจจะยังไม่มีใครก็ได้ แต่บังเอิญว่าตอนนี้มันมีแล้ว มันอาจจะเคยรักเธอ แต่มันไม่ได้แปลว่ารักตลอดไป ผู้หญิงคนใหม่ของมันดีกว่าเธอล้านเท่า ฮะ จะดีแค่ไหนกันเชียว ก็ดีมากพอที่จะเป็นลูกสาวเจ้าของเกาะที่เธอเหยียบอยู่เนี่ย ทั้งสวยกว่า สาวกว่า สดกว่า รวยกว่า มีอะไรที่เธอดีกว่าบ้าง หืยไอ้เจมส์ไอ้บ้า คอยดูเถอะ เมื่อไหร่ที่ฉันคืนดีกับปีเตอร์ ฉันจะบอกให้เขาเลิกคบกับนาย หญิงสาวกระทืบเท้าด้วยความเจ็บใจ แต่ถึงอย่างไรก็คิดหาหนทางเอาปีเตอร์กลับมาเป็นของตัวเองให้ได้ จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ น้องๆชอบกันหรือเปล่าคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะ พี่ตั๊กอ่านทุกคนทุกคอมเมนต์และก็กดหัวใจให้กับทุกคนเลยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ